อ้ายจำเรียนตอกสดคนนี้ ขออวยพรวันเกิดให้น้องพลอยนะครับ Happy Birthday ขอให้มีช่วงเวลาดีๆ ในวันเกิดนี้ ขอให้โชคดีในวันพิเศษวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขในวันเกิดมากๆ นะครับ น้องพลอย ขอให้เป็นวันเกิดที่ดีนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในวันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิดปีนี้และปีต่อๆ ไปนะครับ ขอให้วันพิเศษนี้เป็นวันที่สวยงามของน้องพลอยนะครับ ขอให้เป็นวันเกิดปีนี้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ขอให้สำเร็จทุกเป้าหมายนะครับ น้องพลอย สุขสันต์วันเกิดแด่คนที่ดีที่สุดที่อ้ายจำเรียนได้รู้จักมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับวันเกิดที่ดีและยอดเยี่ยมอีกปีนะครับ น้องพลอย ขอให้เงินทองวิ่งมาหาตลอดปีนะครับ สุขสันต์วันเกิดมาสู่ครอบครัวของน้องพลอยนะครับ ขอให้น้องพลอยอยู่จนแก่มีอายุ 100 ปีขึ้นไปนะครับ น้องพลอย ดีใจที่บนโลกใบนี้ มีคนแบบน้องพลอยอยู่นะครับ Happy Birthday ขอให้น้องพลอยจงอายุวัฒนะสุขะพลัง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย ขอให้มั่งมีศรีสุขนะครับ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อ้ายจำเรียนตอกสดๆ คนนี้นะครับ อ้ายจำเรียนตอกสดๆ ขอให้น้องขวัญ ตอนนี้กำลังคบกับคนชื่อพลอยอยู่ ขอให้รักกันนานๆ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ มีแต่ความสุขและความเจริญและความรักที่ราบรื่นนะครับ เป็นน้ำและไฟเข้าให้กันและกันนะครับ น้องพลอยกับน้องขวัญครับ ขอให้น้องพลอยยอมน้องขวัญนะครับ ขอให้น้องขวัญไม่ใจร้อนนะครับ น้องขวัญ ครับผม จากอ้ายจำเรียนนะครับ